ใช่แชทแชทแชท
อืมตามนี้แหละพี่ เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
บอมวางเอหนึ่งตัว น่าอยู่ลึกอ่ะ อยู่ไหนพีท
มี โอ๊ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วตรง
กูโดนสกิดแล้ว 95
ตรงพรมอ่ะพี่ซ้ายมันออกไปแล้วเจ็บหนักมาก
ไอ้อะ
สวย
ไอ้ตัวหนึ่งนะ
อยู่บีตัวหนึ่ง
เฮ้ยช่วยหน่อยในเออะ
เอเข้าอัดเอหน่อยที่ใครได้ปะ
อ้าวทิ้งกูเลย
ครับ
เออ
ดอกยิงไม่โดน
กลางกลางกลาง
โอ้ยเชี่ยไม่ตาย
มึงจะถึงไหมปืนมึงอ่ะ
เฮ้ยถึงโดนอยู่
ไอ้ห่าปืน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 อยู่หลังกูเนี่ย
ถึงดิพี่บอสโอ้ดูถูกพี่บอส
อ้าวคิดตายคนเดียว
ทำอะไรพี่
เฮ้ยพี่หนึ่งโหนึกว่านินจา
กลางเจ็บ กลางโดนระเบิดนะ
อ้าวมันเปิดพก
พกบอมนะเกียร์
อย่าพกบอมนะอย่าพกบอมนะดูไม่ดีนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เล่นกันมันเกรียน
โอ
มันไม่มีใครเล่นหรอกมันไม่มีใครเล่นหรอกพีทนอกจากมึงอ่ะ
้ เอาเสียดายอ่ะมันบอกมันไม่ห้ามเลยเหรอ
บอมวางอยู่
มันไม่ห้ามอ่ะ แน่นอนพี่เราสายนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยหน้าเอประตู
แล้วสองตัวสองตัวสองตัว
พีทระวังพีทระวัง
ไปบีเลยโยไปบีเลยไปบีเลยไปบี
ยิงโดน ไปแล้ว
เอสองตัวเอมีสองตัวระวังกลางระวังกลาง
พี่หนึ่งกลางมา
โอ้หมดแล้วยังไม่ยิงเลย
ตัวนึง ไปแล้ว
ใต้ไม้อ่ะ
อ้าว
กำลังจะยิงเลยมันอยู่เนี่ย
เนี่ยวะ
อืม
กำลังวิ่งขึ้น
ใต้ไม้
อยากเล่นพกใหม่ยังเลยพก HK69
กำลังจะเอาโป๊กไปยิง
โอ้ยใหม่ตรงไหนมึง
ใหม่เลยพี่
ตัดดีป่ะ
ตัด
<laughs>
อุ้ยระเบิด
อืม
ระเบิดสูตรแม่งเออ ใครใครบังอาจ
โอ้ยเอ้ยหน้ายาวหน้ายาวหน้ายาว
ขโมยปืนเลย ไม่เอาปืนมา
ว้าอยากเล่นนะสิอยากเล่นนะสิ
ไม่เอาของ
แหมขโมยปืนแล้ว
เน็ตกูไอ้เหี้ย
มี
ในเอมีสองตัว
ไหน ความบางป่ะพี่หนึ่ง
เปล่าตรงหน้าต่างเมื่อกี้เนี่ยกลางมา
บันไดโง่มีตัวหนึ่ง
ระเบิด พี่หนึ่งไม่โดนได้ไงวะ
โดนดิเหลือประมาณ90มั้งเมื่อกี้
ไม่ตายวะ
กลางกลาง
ไอ้พีทกลางขาซ้ายมือมึงอะ
เจ็บแล้ว
แค่มือ แค่หัวแตก
โอ้ยเหี้ย
ไปขวา
เฮ้ยเกียวหมอ
<laughs> โดนแล้วมึง แจ็คพอตนั่นน่ะ
โอ้ ยิงไม่โดนหัวคืออะไรวะ
กลางมีตัวนะ กลางมีตัว วืดเยอะเลยนะ
วันนี้ที่รักว่าว
แจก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 ครับโปรโมชั่นโปรโมชั่นแจก
นี้ที่รักว่าว
น่าไม่เล่นเคียวมอพี่ต้องเล่นพกบอม โหมันจะตายพี่ยิงเขาสั่นเราสบายใจ มันมีเคียวมอมันขี้โกงอ่ะ ที่ไม่มี <laughs> อยู่ตรงประตู
หมด
ดูตรงนี้
นานผีจัดเลยลูก
อ่า
อ๋อพี่แคทมาแล้วพี่แคท
โอ้โห
พี่แคทไม่เห็นเหรอวะ
รอกันไม่นานจริง
อะไรวะ มาแล้วเรียบร้อย
อ้าวติด
อยู่หลังประตูอ่ะ โอ้ไม่รู้นึกว่าพี่แคทร้องไห้
SV ไม่ใช่เหรอพี่แมว SV พี่ DS3 SV หลังเอดันนะพี่
มีสองตัวนะ ตัวหนึ่งเล่นพีทแบบ
สวย
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่บีอ่ะจุดวางระวัง พี่หนึ่งระวังอยู่ จุดวาง
หน้าเด้ง หุ่นเหลือสอง
บันได ซ้ายมือ ซ้ายมือหน้า
โอ้ย หน้าเขาเด้หน้ามันเด้งแล้วเขาเจ็บ
พีทยิงพีทยิง
แล้วจะยิงได้ไงอะเต็งเขาเหลือสอง
ก็บอกว่ายิงก็บอกว่ายิง กล่อง พี่หนึ่งเวลาวางเลย
ไม่ทันแล้ววางไม่ได้
วางไม่ทันแล้ว ระเบิดมา อยู่ข้างล่างตัวมั้ง
ขวาตัวหนึ่ง ห้องไม้อะ
มันไปแล้ว มันมุดหนีไปแล้ว
User was moved to your channel.
ไปไหนวะ
กลับบ้านมาแล้ว
ห้องไหนอะพี่
เล่นได้แล้วเหรอ
เล่นเล่นคอมน้องอยู่เนี่ย
โอเคอยู่โอเคอยู่
อ๋อเหรอ
โทษที
ที่เขาถอยไม่ได้เหรอเต็งเขาเจ็บเต็งจะไปยืนแลกอยู่นั่นแหละ
แคทบอกว่าเอามัน
โดนถังเขียวมี
หน้าเอเจ็บ
โอ้ยหน้าเอสามตัว ไปกลางไปกลางพี่ไปกลางเราช่วยกลาง
นี่มันเจ็บมา
วาง
โว้ยเอ้ย เอสองตัวเอสองตัวเอา
โอ้โห
อีกตัวสวย
วางเลยวางเลยมันอยู่เอ
พีทไปวางไปวาง ไอ้อ้วนปิดไมค์ได้ป่ะ กดไมค์พูดได้ป่ะ มาโยมาแล้ว
เออผมลืมตั้งเป็น
Bomb has been planted.
ย่องมาแล้วพี่ย่องมา
อือ
มัวแต่เล่นมัวแต่เล่น
ลองมา W ให้ W
สวย
โอ้ยเขินเขิน
อย่าไปบอกใครนะพี่ว่าฟุก
มึงเอาปืนนี้ไปเล่น
เห็นไหม
ปืนนี้ขายที่
บอมปุ๊บเห็นไหม
แม่งล่อหัวกูเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลยแม่งดับ เดโมนิกด้วยค่ะ
แหมพวกบอมฉายแสง พี่ไปดูยาวให้
มุดเลยแชมป์มุดเลย
มีกูตอนเอ
มุดดิมุด
คนเดียวเลย
กล่องไกลไอ้กล่องข้างเลยอ่ะ
โอ้โหไม่โทษโทษยิงไม่โดนยิงไม่โดนโทษโทษ
เจ็บแล้วพี่มอสเจ็บแล้วมันอ่ะ
มีตัววางเชื่อมอ่ะ
เคมออยู่กลางนะอย่า
เฮียแม่งลูกจะหมดแล้วเนี่ย
ซ้าย
ตาย
โอ้ย
เดี๋ยวกล่องวางบีกล่องวางบี
กล่องวางบีก็โดนยิงไปแล้วนี่
เจ็บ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 
เออพี่แคทยิงหัวแตกไปแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งไว้
คนละตัวไม่ใช่นะมันชื่อลุงใช่ไหม
วางวาง
แล้วระเบิดระเบิดอยู่ L มั้ง
วางแล้วผม
Bomb has been planted.
บนหัว
ไม้พี่ไม้
หน้าเด้งไอ้เหี้ยเอ้ย พี่หนึ่งอย่าดีอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น โอ้ยพี่กูเนาะ
ทำหวาดเสียว
ผมนี่ฮาเลยครับ
32นะแคท
ถ้าจังหวะนั้น
All right, let's move out.
พี่หนึ่งหัวแตกนะ
ไม่อยากจะด่าพี่กูไง
โอ้เชื่อมานานเนี่ยไม่ต้องอ่ะ แบบยิงที่ยิงก็มองไม่เห็นอะ
เคมอระวัง
ฟังแก๊สปิดแล้ว
มีแบงค์ไอ้แบงค์
ระเบิดเต็ง
ดาวเงียบ
ไม้ได้ไม้ได้ไม้ได้
โอ้ย
เหี้ย
วาง
พี่หาก๊อกสอง อยู่ไหนอะพี่
Bomb has been planted.
อันเนี้ยถึงเล่นได้
Red team win.
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน